โซลาร์เซลล์ UFO ครับ ไม่ค่อยเก็บไฟ แต่ว่า <coughs> ระบบการชาร์จอะไรก็ ปกติครับชาร์จปกติ แต่ว่า พอทำงานตอนเย็นก็อยู่ได้แค่ไม่ถึง 2 ชั่วโมง ก็น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะดู นะครับ ก็ได้สั่งแบตเตอรี่มาไว้รอละ เดี๋ยวเรามาดู ครับเราก็ถอด น็อตที่ยึดแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนออกหมดแล้วนะครับ มีอยู่ 4-5 ตัว แต่ทีนี้วิธีการ จะเอาแผงตรงนี้ ออกจากบล็อกจากเฟรมตรงนี้นะฮะ ก็ต้องระวังนิดหนึ่งถ้าเราหาอะไรมาจิ้มตรงนี้ระวังมันแตกจะแตก แต่วิธีการที่จะ safe ที่สุดก็คือว่า ข้างหลังตรงนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ นี่ครับตรงนี้จะมีรูอยู่ หาเหล็กอะไรก็ได้ครับ ขนาดรูเท่านี้ดันออกนะครับ พอดีผมก็ได้เหล็กมานะครับเนี่ย ได้เข็มมายาวๆ เข็มที่เป็นเหล็กนะลองดันออก มันจะออกง่ายมาก ครับ ฮะเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วเราดันเหล็กใช้เหล็กนะดันครับผม มันจะเซฟได้ดันไปรอบๆเลยครับจนหลุดออกนะครับ นี่ครับออกมาแล้วออกยากมาก เพราะว่า ตัวกาวซิลิโคนตัวนี้แน่นมากจากโรงงาน นี่ครับ ก็เอาตัวนี้ออกให้เกลี้ยงเลย ดูสภาพ ก็น่าจะ เรียบร้อยไปแล้วครับดูนะครับ น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูก้อนใหม่ที่จะมา โอเคนะครับ อันนี้แบตเตอรี่ลูกเดิมครับ โซลาร์เซลล์ UFO ลูกเดิมจะเป็นก้อนเล็กนะครับก็เลยสั่งมา เป็นไซส์3ฮะ32650 2ก้อน แพ็คคู่ แต่อันเดิมเป็นไซส์2ซึ่ง จาน UFO รุ่นเดียวกัน ก็ใช้ขนาดนี้ครับแต่เผอิญว่าไอตัวเนี้ยโรงงานใส่ตัวเล็กมาให้ นะครับ เดี๋ยวเรามา จับเปลี่ยนกันเลยลองดูว่า ใส่แล้วจะใช้ได้ไหม ลุยเลยครับ ครับก็ เอา สายดำกับสายดำฮะแดงกับแดง บวกกับบวกลบกับลบนะครับคงไม่สลับกันแน่นอน นะครับก็ใช้วิธี ต่อแบบธรรมดาแล้วก็พันด้วยเทป 3M ธรรมดา ครับก็แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับเดี๋ยวพันให้เสร็จ เดี๋ยวมาดูว่า ไฟจะใช้ได้ไหมครับฐานจะใช้ได้ไหมครับ โอเคครับ ครับต่อวงจรเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ว่า จะเอาแบตลูกนี้เข้าไปเก็บแล้วก็รัดด้วย นี่ฮะสายรัด แล้วก็ปิดแล้วก็เอาไปใช้ได้เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่า ไฟจะพอมีในแบตเตอรี่ไหมนะครับ โอเคเลย สุดยอดเลยครับสว่างมาก ก็แปลว่าใช้ได้นะครับ โอเค เรียบร้อยสุดยอดเลยครับ ขอบคุณมากครับ